หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้ โค้ดPeeyin รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับการรีวิว patch ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟ test วันที่ แปด เดือนนี้ โดยจะได้อ่านคร่าวๆเนี่ย ก็จะมีการปรับอยู่ สาม แบบ นั่นคือการ rework killer สุดหล่ออย่าง อา Trickster ฮักจีฮุนของเรานั่นเอง ที่ผมมักจะแซะพี่แกเสมอว่ามันสมควรได้ buff ได้แล้ว เพราะว่า perk ใหม่ของเซอร์มันเก่งมากๆ โดยการ buff อย่างแรกของพี่แก นั่นคือพี่แกจะ buff ให้เวลาเราปามีดอะจะปาไวขึ้นจากเมื่อก่อนอะคือวิหนึ่งได้สามเล่มเปลี่ยนเป็นวิละสี่เล่มแทน ก็คือจะปาไวขึ้นอีกจึงหนึ่งแต่พี่แกถูก nerf ในเรื่อง damage นั่นคือจากที่ปกติเราจะปาเซอร์แค่หกเล่มแล้วเจ็บ แต่ถูก nerf เป็นปาแปดเล่มที่เจ็บเหมือน patch แรกๆเลย แล้วก็ stack ของมีดที่จะให้เกิดแผลหรือเกิด damage อะจากที่จะอยู่อ่าสิบห้า วิก็จะอยู่ที่ สิบ วิแทน ก็คือถ้าเกิดเราทำเซอร์หลุดสายตาไปทีนึงอ่ะก็อาจจะต้องเริ่มปาไปหมดเลยก็ว่าได้อ่ะคือเรื่อง damage ของพี่แกก็ถูก nerf ไปเยอะเลย แล้วก็ buff อีกอย่างหนึ่งของพี่แกคือลด recoil ในการปามีด คือให้มีแรงดีดน้อยลงตอนปามีด ก็คือจะให้เราปามีดได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ เพราะว่ามีหลายคนมีปัญหาการคุมมีดตอนปามานั้น แล้วก็ในการ buff ที่ผมชอบมากของพี่แกใน patch ต่อไปนั่นคือความเร็วในการเดินของพี่แกจะถูก buff ให้จากเดิน สี่จุดสี่ เป็น สี่จุดหก เลย ก็คือโอเคขึ้นมากๆ ก็น่าจะเท่าตัวเดินตีทั่วไปเลยอะแล้วก็จะเพิ่มระยะเสียหัวใจจาก ยี่สิบสี่ เมตร เป็น สามสิบสอง เมตรเท่าตัวปกติเลย คือแค่แบบให้ตัวพี่แกเดินไปขึ้นเป็น สี่จุดหก เนี่ย ตัวนี้ก็เก่งกันแบบสุดๆเลยนะ เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันเดินช้ามากกว่าจะหาเซอร์เจอกว่าจะไล่เซอร์ คือมันแทบจะไม่ทันเซอร์อะคือเพิ่มให้พี่แกวิ่งไวขึ้นอีกจึงหนึ่งก็คือเกมเปลี่ยนเลยก็ว่าได้อะ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
แล้วก็ buff ulti ของพี่แก โดยที่จากเมื่อก่อนอ่ะคือพี่แกต้องปาถึง สามสิบ เล่มถึงจะมี ulti แต่ buff เป็นปาหกเล่มก็มี ulti เลย ก็คือ ulti รัวๆอัดหน้าเซอร์นั่นแหละ คือว้าวมากๆ แต่จะถูก nerf ให้เวลา ulti จาก สิบ วิจะเหลือแค่ ห้า วิเอง แต่คือเรื่องไงใครสน ulti รัวๆคือคุ้มมากๆ ด้วยสรุปรัวๆของพี่แกเนี่ยอาจจะเล่นหรือไล่ง่ายขึ้นเพราะว่าเดินไวขึ้น แล้วก็สามารถเป็นสายเดินตีได้ด้วยถ้าเกิดในกรณีที่มีดหมดหรือเราปาไม่โดนอะไรอย่างนี้ แต่แลกด้วยกับการที่ damage ของมีดลดลง อาจจะต้องพึ่ง skill play ในการปามีดระดับหนึ่งเลย คือถ้าเกิดเราโดนฉีกหรือปาพลาดอ่ะ ก็อาจจะต้องเริ่มปาไปหมดเพราะว่าเวลา stack มันเหลือน้อยมาก แล้วก็ add-on ของพี่แกผมจะข้ามละกันนะ คือมันเยอะย่อยชิบหาย แล้วก็มาถึง perk มะเร็งที่สุดของเซอร์นั่นคือ Made for This หรือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ หรือภาษาบ้านที่เรียกว่าเจ็บวิ่งไวที่เราใส่ไปทุกตา โดน nerf สักทีแม่ย้อยโดยความสามารถในการดึงเพื่อนแล้วติดทนทานอ่ะก็จะเหมือนเดิมเลย แต่ความสามารถในการวิ่งไวขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดอยากใช้เราต้องติดสถานะแผลลึกเท่านั้น คือจะติดนงติดเหนื่อยอะไรก็คือใช้ได้หมดนะ แต่เราต้องติดสถานะแผลลึกก่อนถึงจะเปิดสถานะวิ่งไวขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งผมมองว่ามัน nerf มาโอเคมาก คือถ้าเกิดมันมีเงื่อนไขในการแค่เจ็บแล้วก็วิ่งไวเลยเนี่ย คือมันดูขี้โกงไปหน่อย แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นการ rework ด่านสวนสำราญที่มันมีจุกเด็กเยอะมาก เดี๋ยวเขาบอกว่าจะทำการ buff ให้มันด่านแคบลง แล้วก็จุกเด็กน้อยลงประมาณนั้น แล้วก็อีกด่านหนึ่งคือด่านป่าฝน Red Forest ที่เขาจะปรับให้มันแคบลงแล้วก็จุกเด็กน้อยลงเช่นกันประมาณนั้น โอเค ใน patch นี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่วันที่แปดแล้วกันครับผม ผมน่าจะเข้าไปเล่นแน่นอนครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ